ตะแกรงรถ
สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ สวัสดีช่วงเวลาตอนเย็นนะคะนี้แม่ควานพามาดูอ้วนเหลือของเรานะคะ
คันก็เยอะแต่ดูแล้ว
กับคุณแม่วงเดือนนะคะ ที่โรงช้างนะคะ โรงช้างของอ้วนนะคะนี่ค่ะ
เราคนลูกเลยไปดำ
หันด่างให้เฉยเลยนะคะ
ไปดำเชื่อดิ
บุญเหลือ
พอเปิด
อ้วน
รู้กูโดนเตี้ยง
อ้วน
รู้บ่
ลุกแรกอ่ะ
อาเซียนก็ไอ้ยกไป
อ้วน ไม่สนใจนะคะ
โอ้โหทุกแรง
<laughs> ไม่สนใจแม่ควานเลยนะคะนี่ ไม่มีอะไรให้กิน นางอ้วนก็ จะแบบนี้นะคะ อ้วนไม่เหงาแล้วนะคะแม่วงเดือนคุณแม่วงเดือนมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ อ้วนมันร้ายค่ะเราต้องถอยก่อนนะคะ
แล้วใจคนปัน
<laughs> ดูค่ะ
เราคนไหนดูตัวพวก
ดูพุง นี่ช้างหรือว่า อะไรเนี่ยทำไมมันอ้วนจัง
โอ้ไอ้โห
นี่ค่ะโอ้โหสวยจังเลยโอ้เท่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 
ทำแล้ว
เราเพิ่งจริงเราจะอยู่ไหม
<laughs> คุณแม่วงเดือนคลุกฝุ่นนะคะ
โอเคโต เนี่ย
เล่นฝุ่นแล้วนะคะ
มาบานฝัก นี่
น่าจะรถว่าสยองที่บอกคุยบอก อาจจะดำ
อันนั้นไง
อาจจะยองที่ครับที่เพื่อน ฮะ
โอ้ยกูไม่แน่กูจากกันไม่ใช่
กูสักกันไม่ใช่หรอ เพราะมันใช่
เล่นดินนะคะ
ไอ้น้อยคุยหน่อย ว่าไปที่มีเที่ยว40เปอร์ บุ้งไงมีเที่ยวมีเลย
จะไม่เลย
เที่ยวมีเลยอุ้ย โอ้ยนั่นเนาะพอตื่นเนาะตอนเที่ยวคุมเลยเนาะ โอ้ย ตอนนี้ เที่ยวมีเลยเนาะที่ต้นหักขึ้นเนาะ
ดูคุณแม่วงเดือนของเรานะคะ นางกินก็ไม่ค่อยคายนะคะไม่ค่อยคายเหมือนตอนผูกอยู่ ในป่านะคะที่ว่าผูกไว้ข้างสระแดงนะคะแล้วก็ผูกไว้ตรงกันข้ามกับ สุสานช้างนะคะนั้นนางจะกินคายมากเลยอันนี้ไม่ค่อยคายนะคะ คายบ้างแต่ก็คายไม่เยอะนะคะ ก็ถือว่าดีค่ะ ดูนางล่าเลย โดนหน้าแม่ควานแล้วค่ะ <laughs> นางแจ่มใสนะคะผิวพรรณนาง สวยเต่งตึงขึ้นนะคะ
จะช่วยอะไรเนี่ย
ควานไม้ค่ะควานไม้ทำความสะอาดนะคะ
โยก โยกยิงเนี่ย นั่นเองมันก็ช่วยคุยกันนั่นเอง
บุกว่าตั้ง
อันนี้ใครอันนี้อ้วนของเรานะคะอ้วน
บอกว่าลูกเลย ลูกเลยลูกยิง
เหลือนะคะ
ลูกยิงไอ้ลูกจะมุดพวกนี่ ว่ายิงแล้วไม่พูดเนี่ย
เบื่อเลย
เดี๋ยวแม่ควานพาไป แม่วงเดือนโอ้ถ่ายแล้วค่ะ
กูบอกว่าเรื่องให้กัน
แม่นางพายนะคะเนี่ย
เข้าออกจากเข้าทาง
เดี๋ยวพาไปดูอ้วนนะคะ
กันเลยวิ่งกับผู้ดีประตู อาเบีย กูแล้ว เต่าจะไปเรื่อยไปเรื่อยเต้า อ๋อเต่าเต่าแม่ชาร์จไหม อย่าหมู อยู่กันไม่เลย
ดูเขาทำใส่
เขาหยอกครับเขาหยอก เด็กๆชอบหยอก
อันนี้เป็นกันเลย
ฮะ
อันนี้นะ
น่ะเที่ยวนะ
เยอะแล้ว
อ๋อตลาดตลาดเปีย
บางใบโอ้ยบะเบะละบะเบะเสือ
โอ้โห
ขอบใจแอมเนี่ยจริงเอ้ยระบายนะว่าพี่เลย
ดูค่ะดูทำ
ว่ามันตายจุดได้เนี่ย แต่ละช่วงช่วงจะ เกิดขึ้นเราดูเนี่ย
ดีนะนุกกันเองถ้าที่เลยแต่คนนุกกันเพิ่นกันแน่นะบาไปนอกก็อันนี้เราก็เท่าละ
เหลือมันร้ายค่ะเนี่ย
บอกกันเอา ตาเกี่ยวมือทางไหนพักหรือนอก
ไม่ธรรมดานะคะ
บัก
เราดินอนนูกันเทคือไปมันจะลาวจานบุญ
ป่ะ
เดี๋ยวโชว์เตะขาหลัง
ปวดบุฮับเตียงฮับอยู่ดีน้อยอยู่ไหม
ดูดินอนนานุ่มมาจีนัง
ก็จุดตะดุงนี่เนาะเราจุดตะดุงก็เตียงฮับ
ยืด นุ่มมากูเถอะ
เออ
นุ่มมาจีนัง
บริง มองอย่างมันไปมันคือรถเองนะไป
ดูจีโซ ปันลี
ไปช่วยว่าตลาดเราที่
เธอก่อนอะไรช่วยเฮือง
ใช่ ฮะ
เธอก่อนอะไรช่วยเฮือง
ว่าให้กี่ถูกไปแล้วจะดุงเปิดอังลาอาสาก็คือไปแล้ว เอามานี่นะก็มันเนี่ยดุงเปี้ยให้ตัดดอกนะ เรียนมาดูหรือเปล่า
ฮะ
คือไปก็ดีจริงกันไหม
คนนี้คือเครื่องตัวชูเรื่อยโซ่มาสนุกแม่งสนุกเข้า
โอ้เดี๋ยวละ มาห้องทำมาเมื่อกี้ จับเลยนะ
อื้อหือ
เนี่ยก็แบบเนี่ยไหนล้อที่มันก็ส่งไปมาเลย ตอนนี้เลย
ทำไม มันนางงามแล้วจะโดนลูกต้านบ่น้อง
ฮะ
เยอะ24มาเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
ความรักความจริงมันคือสีเล่นเล่น
ถ้าไปแบบเบิ้ลไว้อาจจะปวดอาจคือ ถ้าไปเบิ้ลเป็กจีเด้อ อารมณ์เราเพลงแต่ว่า อารมณ์สุนทรีนะ เราเพลงลงมันแต่ว่า
เราเกิดมาเราก็ต้องเสรีบ้าง นะ
นายาวจีนายาว
ปู่ว่าตัวเป็นอะไร เนี่ยบุบเลย นี่แก
อะ มนุษย์
มนุษย์ไม่เอามัน มันแมน มันยอดมนุษย์อุลตร้าแมน กิโซ่ของเรา
ไม่เอาน้ำให้วงเดือนด้วยบอก เอาน้ำให้มันเลยบอก
แล้ว
ในวันเกิดกูได้เยอะกันเลย มาเงาจีน่าว่าเงา ฮะ วันเกิดนอนตัวกันเลยแม่น่ะ วันเกิดไปวันเกิดเด้าบ่ จัดวันเกิดบ่ไหม จัดกดกล้อง เกิดไว้จะเข้าจังตะปัด เกิดวันเกิดนะ ฮะ
เอาอวยพรนึงเอาน้องคุยอวยพรนึง
ว่าพลาด แล้วพลาดดิ
ปัดมือนะปัดในละโต้
นะครับเฮ้ยมันคือน้องบ่
คุณว่าคืออะไรกัน หลังนะ ไปช่วงนั้นมันบาด ไปละ
ตัดมาต้นไหน
ก็ดีก็มาสารานี่ไปตัวมาตีซีเรื่อยๆจะเปิดกัน ไปเรื่องปัด
เราตก กับเราทุกคนดูแล ไปครับ
แล้ว
เมื่อกี้นายกจึงไปกูจะละ
ค่ะนี่ก็เป็นช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ ของสองแม่ลูกเชือกนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่นะคะดูอ้วน วันนี้แม่ควานจะไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อาชีพนั่นนะ
ฝากช่องเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยเนาะ
saya makan tetap นะนะจะสับประกอบด้วย
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่า